สุดฮอตสุดปังอีหลีพี่น้องค่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะถือว่าเป็น ศิลปินนะคะเป็นศิลปินหมอลำที่ตอนนี้มาแรงนะคะมาแรงจริงๆบ่มีผู้ใดฉุดอยู่เอานะคะตั้งแต่น้องนี่ล่ะได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เฮ็ดให้น้องนี่มีกระแสแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็รู้จักน้องหลายนะคะแล้วก็พอตั้งแต่ได้เห็นเรื่องราวความเป็นมาชีวิตของน้องนะคะเพิ่นก็พากันเลือดโตนแล้วก็สงสารน้องได้บัดนี้เนี่ย พอตั้งแต่น้องได้อ่ามาร้องเพลงก็พากันสนับสนุนแล้วก็ก่อตั้งบ้านฮักขึ้นมาก่อตั้งบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเพื่อที่สิ support พร้อมที่สิสนับสนุนน้องนะพี่น้องนะคะสำหรับนั่นล่ะตั้งแต่มื้อนั้นตั้งแต่มื้อที่ว่าน้องก้าวขามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบอสโจก็เห็นถึงกระแสนะคะที่เขามาหาน้องอุ๋งอิ๋งบัดนี้บอสโจก็ปั้นอย่างเต็มที่สำหรับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องนะคะจนเป็นจั่งใดเฮ็ดเพลงขึ้นมานะคะเพลงหอบฝันมาลังหานนะคะแล้วก็เพลงอื่นๆต่อมาสำหรับเป็นจั่งใดเพลงหอบฝันมาลังหานตอนนี้นี่ยี่สิบสองล้านวิวพี่น้องนะคะบ่ธรรมดาเด้นะคะระยะเวลาเพียงแค่ ห้าถึงหก เดือนนะคะก็เฮ็ดให้นี่ล่ะ มียอดวิวนะคะยี่สิบสองล้านบ่ธรรมดานะคะสำหรับเพลงเพลงนี้ก็ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวนะคะผู้ใดที่เอาไปร้องผู้ใดที่นำไปร้องนะคะก็น้ำตา ตกน้ำตาไหลไปตามๆกันเพราะว่ากะหาละคนร้องเพลงนี้ออกมาก็สิตรงกับชีวิตเจ้าของก็เฮ็ดให้น้ำตาไหลนะก็เป็นมาแล้วสำหรับนี่ล่ะแฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ได้นำเพลงนี้ไปร้องนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาเว้าถึงเรื่องราวอ่าที่ว่ายอดวิวหรือว่าสิมาเว้าถึงเรื่องราวอ่าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่มาอยู่ในวงหรือว่าก่อนสิอยู่ในวงบ่ได้มาเว้าถึงเรื่องนี้พี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเว้า เรื่องที่ว่าน่ายินดีน้องแสดงความยินดีนำน้องเป็นเรื่องหยังว่าติสำหรับพี่น้องนะคะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาถือว่าเป็นเพจดังพี่น้องเพจดังได้ลงข่าวแบบนี้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ลงว่าจั่งใดนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังซึ่งก็เป็นเพจขออ่านชื่อเพจเนาะพี่น้องกันถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องนะคะเพราะว่าก็บ่เก่งภาษาอังกฤษปานใดนะคะก็ชื่อเพจว่า Star อ่า Variety Channel พี่น้องนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าจั่งใด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็สิเป็นหมอลำคนแรกที่ได้ขึ้นหน้าปกของช่อง Star Variety Channel ปกติก็สิมีตั้งแต่นางงามสำหรับนางงามก็สิมีทางด้านบ่ว่าสิเป็นคุณอิงฟ้าวราหะคุณอ่าชาล็อตคุณอีกหลายๆคนพี่น้องนะคะอุ้มทวีพรอีกหลายๆคนที่นี่ล่ะได้ขึ้นหน้าปกของทางช่อง Star Variety สำหรับช่องสำหรับเพจเพจนี้นี่ก็ถือว่ามีคนติดตามหลายพี่น้องตอนนี้คนติดตามกับ แปดหมื่นสี่พัน คนนะคะก็บ่ธรรมดาสำหรับนี่ล่ะแล้วก็ได้ขึ้นส่วนมากก็ขึ้นหัวข้อเกี่ยวกับนางงามก็ถือว่าเป็นเพจดังอีกเพจหนึ่งนะคะที่อ่าส่วนมากก็สิลงเรื่องราวของนางงามนะคะว่า อ่าจังได๋แน่ว่าเปิดตัวมิสแกรนด์กรุงเทพเปิดตัวมิสแกรนด์สระบุรีแบบนี้พี่น้องนะคะก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านช่องนี้ก็ถือว่าสิเป็นอ่าเพจหลักๆที่ว่าลงข่าวเกี่ยวกับนางงามโลดสไปพี่น้องนะคะความเคลื่อนไหวของนางงามนะคะเราก็สิเอามาลงนี่ล่ะนะสำหรับทางด้านอ่าเพจเพจนี้ก็ถือว่าเป็นเพจดังอีกเพจหนึ่งแล้วบัดนี้สำหรับเพจเพจนี้ก็ยังได้ลงเรื่องราวของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้พี่น้องนะคะลงเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งบ่มีคณะหมอลำใดมีตั้งแต่นี่ล่ะคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ส่วนมากเราก็สิลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วบัดนี้ลาวก็ยังได้เผยนะคะว่า เป็นคลิปที่อ่าเป็นคลิปอ่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะเป็นคลิปเปิดตัวพะนะเป็นคลิปเปิดตัวที่เป็นคลิปแจ้งเกิดพี่น้องเป็นคลิปแจ้งเกิดเป็นหยังว่าติสำหรับยอดที่ยอดที่เขามารับชมสำหรับอ่าการที่ว่าเราเฮ็ดคลิปลงนี่สำหรับเพจเพจนี้ที่เฮ็ดคลิปลงนี่พี่น้องนะคะ สองแสนแล้วพะนะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็น่าสิยอดวิวขึ้นเรื่อยๆพะนะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะสำหรับเพจเพจนี้นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ลงเรื่องราวของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะโอ้ยบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องนะคะ นี่ล่ะผู้ใดก็ตามที่เอาข่าวเอาคลิปน้องอุ๋งอิ๋งไปลงไปเฮ็ดนี่นี่ล่ะมีกระแสเบิดนะคะแล้วก็โอ้บ่ธรรมดาเดะการที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิได้ไปขึ้นหน้าปกช่อง Star Variety พี่น้อง Star Variety Channel พี่น้องนะคะโอ้ยบ่ธรรมดานะคะถือว่าสิเป็นอีกคนหนึ่งที่มีกระแสได้บัดนี้นะคะว่าแต่น้องอุ๋งอิ๋งไปโผล่หน้าในช่องใดไปโผล่หน้าในรายการใดนะคะก็สิเฮ็ดให้ รายการนั้นเฮ็ดให้ช่องนั้นนี่มีกระแสแล้วบ่แม่นเพียงแค่ช่องหรือว่ารายการพี่น้องที่มีกระแสสิเฮ็ดให้ตัวน้องของน้องเองนี่มีกระแสไปนำสิเฮ็ดให้คนรู้จักค่ะของรู้จักน้องนี่หลายขึ้นได้พี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่แม่นว่าการที่ว่าเพิ่นเฮ็ดข่าวน้องนี่บ่แม่นเรื่องดีเป็นเรื่องดีเป็นการเสนอเป็นการนำเสนอน้องนะคะเพื่อที่สิให้หลายๆคนนะคะ รู้จักน้องหลายยิ่งขึ้นจากที่ว่าบ่เคยรู้จักก็แฮ่งสิเฮ็ดให้เพิ่นรู้จักหลายขึ้นนะคะบ่ว่าสิเป็นในอ่าวงการอ่า ดาราวงการนี่ล่ะนางงามนะคะก็ยังสิได้มีคนรู้จักน้องหลายยิ่งขึ้นนะคะก็ ถือว่าสุดยอดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ว่าตานี่ล่ะได้มีโอกาสเข้าไปส่องในเพจนะคะเพจเพจนี้ก็เห็นอ่าสิมีลงข่าวเกี่ยวกับดาราข่าวเกี่ยวกับนางงามนั่นนี่น่ะถือว่าเป็นหมอลำถือว่าเป็นหมอลำคนแรกเลยล่ะไปนะคะที่ได้อ่าไปอยู่ใน เพจเพจนี้พี่น้องนะคะก็บ่ธรรมดาอีหลีนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็พร้อมที่สิสนับสนุนสู่ผู้สู่คนที่ว่า เฮ็ดข่าวน้องที่ว่านำเสนอข่าวน้องนะคะ น้ำใจงามอีหลีนะคะน้ำใจใหญ่อีหลีสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ขอชมเชยขอยกย่องเลยล่ะสำหรับนี่ล่ะเพิ่นพร้อมที่สิสนับสนุนสู่คนอีหลีนะคะบ่ธรรมดาแฮงบ่ธรรมดาเดะการที่ว่า ผู้ใดก็ตามที่อยู่รอบข้างนะคะที่ นำเสนอ หรือว่าบ่ว่าสิเป็นทางด้านช่อง YouTube นะคะหรือว่าสิเป็นทางด้านเพจต่างๆ ที่ว่าขึ้นหัวข้อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นพร้อมที่สิสนับสนุน เพิ่นพร้อมที่สิแชร์สิดันซอยกันนะคะเพื่อที่สิเนี่ยล่ะให้อ่าเป็นที่รู้จักนะคะของวงการทั่วทั่วโลกพี่น้องนะคะก็บ่ธรรมดาอีหลีสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะและบัดนี้มื้อคืนเป็นจั่งใดน้องก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดนะคะคืนหนึ่งนะแสนแตกบ่ธรรมดา ยากอยู่พี่น้องสำหรับการที่ว่าสิมีอ่าคนที่ว่ามีกระแสหรือว่าโด่งดังนะคะไลฟ์สดแล้วก็คืนเดียวนี่แสนแตก แทบสิบ่ค่อยมีแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นตำนานบทใหม่นะคะสร้างตำนานบทใหม่ให้แก่นี่ล่ะวงการหมอลำอีกแล้วบ่เคยมีส่วนมากส่วนน้อยล่ะพี่น้องที่สิเฮ็ดได้แบบนี้นะคะหนึ่งคืนแสนแตกถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนน้องอย่างเต็มที่นะคะบ่ว่าน้องสิไปเฮ็ดอิหยังก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี คอยเบิ่งคอยแยงนะคะก็ดีใจแทนน้องเด้ดีใจแทนน้องเนี่ยแล้วก็สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็น้ำใจงามนะคะน้ำใจงามอีหลีนะคะเพิ่นพร้อมที่สินี่ล่ะ support พร้อมที่สิช่วยดันช่วยแชร์เห็นบ่เพิ่นพากันอ่าไปเหมาไปเหมาร้านของทางคุณเอมมี่ที่ว่าเป็นแม่ค้านะคะเป็นแม่ค้าตลาดสดนะคะเพิ่นได้มีการรวบรวมเงินกันเพื่อที่สิไปเหมานะคะแล้วก็ให้ทางคุณเอมมี่นี่แจกนะคะคนที่อยู่แถวนั้นนะคะคุณเอมมี่ถึงกับให้นะคะให้แล้วก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมีค่าขนาดนี้พะนะพี่น้องแล้วก็นี่ล่ะได้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ว่าเดือนนี้เราสิต้องล่ะเราต้องเดินทางไปหาน้องอุ๋งอิ๋งให้ได้นะคะก็มีหลายคนที่ว่านี่ล่ะพอตั้งแต่ได้สัมผัสน้องพอตั้งแต่ได้อ่ารู้จักกับน้องอีหลีนี่นะคะเพิ่นก็สิพากันฮักน้องแบบนี้สู่คนพี่น้องก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อีหลีนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็มีเรื่องราวนะคะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ